มาสด้า หก ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงสร้างความประทับใจด้วยดีไซน์ภายนอกที่เพรียวบางผสมผสานความหรูหรา และความสปอร์ตได้อย่างลงตัวกระจังหน้าถูกออกแบบใหม่ให้ดูโฉบเฉี่ยว และดุดันยิ่งขึ้นพร้อมไฟหน้าเลดที่ให้ทัศนวิสัยชัดเจนเส้นสายของตัวรถไหลลื่นไปจนถึงด้านหลัง ซึ่งไฟท้ายดีไซน์โฉบเฉี่ยว และท่อไอเสียคู่ช่วยเพิ่มความสปอร์ตมีให้เลือกหลายสีและล้ออัลลอยทำให้ Mazda หก ดูโดดเด่น เป็นรถซีดานสมัยใหม่ที่มีความหรูหราและเป็นอมตะ ในด้านสมรรถนะ Mazda หก ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับเครื่องยนต์ให้เลือก สอง แบบเริ่มต้นที่เครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตร สี่ สูบให้กำลัง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด แรงม้า และสำหรับผู้ที่ต้องการกำลังมากขึ้นรุ่นเทอร์โบชาร์จให้กำลังถึง สองร้อยห้าสิบ แรงม้าการควบคุมรถ เป็นหนึ่งในจุดเด่นของรุ่นนี้ โดยมีระบบ G Vectoring Control Plus ของ Mazda ที่ช่วยเพิ่มความมั่นคงทำให้การเลี้ยวที่คมชัดราบรื่นขึ้น และให้ความรู้สึกในการควบคุมที่ดีไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมือง หรือทางหลวงช่วงล่างถูกปรับให้สมดุลระหว่างความนุ่มนวลและความสปอร์ต สามารถดูดซับแรงกระแทกจากพื้นถนนได้ดีในขณะที่ยังคงความมั่นคงในขณะขับขี่ด้วยความเร็ว ภายในห้องโดยสารของ Mazda หก ปี สองพันยี่สิบห้า มีความหรูหราด้วยวัสดุคุณภาพสูงทั้งพื้นผิวสัมผัสนุ่มเบาะหนัง และตกแต่งด้วยวัสดุโลหะให้ความรู้สึกพรีเมียมเบาะ นั่งมีความสบาย และพื้นที่กว้างขวาง โดยเฉพาะด้านหน้าในขณะที่ผู้โดยสารด้านหลังจะเพลิดเพลินกับพื้นที่วางขาที่กว้างขวางระบบ Infotainment มีหน้าจอขนาด สิบจุดสาม นิ้วใช้งานง่ายรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงที่ได้รับการปรับปรุงฟีเจอร์ความปลอดภัยมาตรฐานเช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาช่องทางและระบบเตือนจุดบอด ก็มีให้ใช้งานเช่นกัน สำหรับราคา Mazda หก ปี สองพันยี่สิบห้า รุ่นพื้นฐานเริ่มต้นที่ประมาณ สองหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ และในรุ่นท็อปอย่าง Signature ราคาอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นแปดพัน ดอลลาร์